เขียนยัง
อะ
เขียนนี่ยัง
อ๋อ ก็สรุปก็เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวจะ เขียน ว่าแผนที่ให้เขาไปส่งให้ ยี่ห้ออะไรนะ
แจ๊ส
เจสเจสสดชื่นเหรอ
แมน แจ๊สน่ะ
เจสโซฟา
แจ๊สโซฟา เขาผลิตอยู่ไหนนะสมุทรสาคร
โรงงานใช่ไหมคะอยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการ ยี่ห้อนี้ค่ะนี่ เขามียี่ห้อแปะด้วยนะนี่
โอเคเรียบร้อย ตัวนี้เท่าไหร่20,000ตัวนี้27,500เนาะ
ใช่
คือว่าเราไม่ได้เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ เราไม่ได้เอาหนังนะครับ ตัวนี้เราจะเอาเป็นผ้าเรียกผ้าอะไรนะ ผ้าเดลต้า ผ้าเดลต้าก็คือแบบนี้ครับเนี่ย นี่คือผ้าเดลต้าครับ คล้ายๆกับ มันคล้ายๆกับกำมะหยี่ คือเวลาน้ำโดนน้ำใช่ไหม มันไม่ซึมเข้าครับมันก็จะไหลออกได้ครับเช็ดได้ นี่ครับมันก็จะเป็นขนนิดเนี่ยขน เหมือนกำมะหยี่ครับนิดหน่อยนิ่มดีมากเลย ทีนี้ตรงนี้เราไม่ได้เอาเป็นหนังแบบนี้นะครับ เราก็เอาแบบนี้เลยเป็นผ้าเดลต้าแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย คือเอาล้วนหมดเลยถ้าเอาเป็นหนังตรงนี้เป็นหนัง ราคาก็จะถูกกว่ากัน 1,000 บาทนะครับ
พันเดียวเอง
พันเดียวคือถ้าเอาเซตนี้ ตัวนี้ผ้าเดลต้าตัวนี้เป็นหนัง ก็จะอยู่ 26,500 บาทแต่ถ้าเราเอาผ้าเดลต้าแบบนี้หมดเลย 27,500 บาท ก็เลยเอาเป็นผ้าเดลต้าหมดเลยครับไม่เอาหนังครับ สีที่เอาก็อยู่ตรงนี้ครับสีนี้มัน สีนี้ นี่ครับสีนี้เลย นี่ก็ผ้าเดลต้าเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะพอดีหนูต้องเขียนบิล
นี่เป็นผ้าเดลต้าคือจะเอาแบบนี้ล้วนหมดเลยครับเนี่ย เอาสีนี้ล้วนเลย สวยไหม นิ่มดี นิ่มมากนี่ เอาสีนี้เลย
ช่วยดิ
ใครอยากได้ใครอยากซื้อโซฟาครับลองมาดูได้ครับที่ไหนเนี่ย โฮมโปร
เอ้า ไม่รู้นี่เนี่ย
โฮมโปรบุรีรัมย์ โฮมโปรบุรีรัมย์ครับเขาบอกว่าคิดถึงโซฟาคิดถึง เจสโซฟาเหรอ
แจ๊ด
อ๋อคิดถึงเจสโซฟาครับ
นะ Enjoy life Choose sofa Jazz sofa
ฮะ
จารัต
จารัตเอาผมเขียนแล้วไม่ใช่เหรอ
หนูดูไม่ออก
แสดงว่าตัวหนังสือผมสวยมากเลย
โต๊ะ โต๊ะซื้อจองงามปด
อันนี้ก็นิ่มมากเลยอันนี้ก็ผ้าเดลต้าเหรอ อ๋อ ผ้าเดลต้ามันดีมากนะ ทำไมเราถึงเลือกเป็นผ้าเดลต้า เพราะคือน้ำหกอ่ะมันจะไม่ซึมเข้าข้างในไง แต่อย่างพวกนี้ก็เป็นหนังแท้เนาะ พวกนี้มันจะเป็นหนังแท้ การนั่งอรรถรสมันก็ต่างกันนะ ตัวนี้นั่งมันก็จะรู้สึกเย็นกว่านะ เย็นกว่าผ้าเดลต้า เย็นกว่าจริงแล้วก็ลื่นๆ ครับ แต่ถ้าตัวนั้นมันจะนิ่ม มันจะเป็นเหมือนขุยๆอ่ะ นี่ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ผ้าเดลต้า โอ้โหสนุกใหญ่เลย ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่ามันแบบ นิ่มมากๆเลยตัวเนี้ย
แพงมากด้วย
แพงด้วยตัวนี้ผ้าอะไรนะ
ตัวนั้นเป็นผ้าพัตยา
ผ้าตายา นำเข้า
เป็นผ้านำเข้ามาจาก
เฮ้ยกระเป๋าแม่ตาตาเป๋าตังแม่เอามานี่แล้ว
อ๋อเมืองนอก มันแบบ นิ่มมากเลยอ่ะตอนแรกผมเห็นผมนึกว่ามันถูกนะเนี่ยที่ไหนได้ครับแพง แล้วเลี้ยงเขาว่าอะไรนะเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรขนมันไม่ติดเหรอฮะ นิ่มมากนิ่มมาก ไอ้ที่ชอบนะคือชอบตัวนี้ นี่ ยี่ห้อเขาอ่ะมันดึงแบบสบายมากเลย ดึงง่าย เดี๋ยว ต้องจับอย่างนี้ ก็วางครับ แล้วก็นอนสบายเลยเห็นไหม โอ้โห โอ้ย สงสัยไม่ต้องไปนอนบนห้องแล้วล่ะ เราจะนอนในโซฟาหน้าทีวีเลย
ตามสบาย
ทีวี 75 นิ้ว
ตามสบาย
เก็บง่ายมากเลยดูอ่ะปึ๊บนี่ ดูอ่ะ ปึ๊บ สุดยอดเลยอ่ะ
ลื่น
เดี๋ยวมาดูตัวจริงตัวนี้ที่เราซื้อ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เราสั่งเลย ตัว ของมันดีอ่ะมัน ปึ๊บเห็นไหม ยอดเลยอ่ะ
ก็มานี่เลย
รู้สึกมีแรงมาก โอ้ย บาย
พอซื้อเสร็จทำบ้านเสร็จ ขอโทษเถอะ นั่งถึงเวลาลงงานแล้ว
ดูเก็บ ถูกอ่ะ เฮ้ยเขา ออกแบบมาดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้ตรงนี้กลายเป็นเพื่อนของฉันแล้ว
มันมีนะ ที่แบบถูกกว่านี้ แต่มันดึงยาก
ฮะ
มันมีอ่ะ
มันมีแต่มันดึงแล้วมันคนละอย่างเลย
ดึงยาก เออ ดึงแล้วมันไม่เข้าล็อก
ก็นั่นแหละก็
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันจะหลุดใช่ไหม
คือก็ง่ายๆเอาของถูกกับของแพงอ่ะมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
อืม
อย่างเสื้อเห็นไหมเนี่ย เสื้อลีเนี่ยอันนี้ก็ของแพง มันก็ใส่สบาย
ไม่โชว์ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
เนี่ย ผ้ามันก็จะนิ่มใส่สบาย
เหรอกางเกงนี่ก็แพงใช่ไหม
ใช่ กางเกงนี่ก็อะไรนะ
เดวิดโจน
เดวิดโจนวะ
อือฮึ
กางเกงก็เดวิดโจนผ้าก็นิ่มนะเนี่ย
เสื้อก็รี
ดู
ตกลงไม่ซักอะไรสักอย่างใส่หมดเลย
นี่ก็ซื้อใหม่
ยังไม่ซักเลย
ป้ายแดงก็ใส่เลย
อืม
คนมันเขาเรียกว่าเห่อ แล้วแว่นตาก็เลเบนแท้ด้วย นี่
กินแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ทองปลอมเปล่าทองอ่ะดูหน่อยดิ
เฮ้ย
ทองปลอมเปล่า ปลอมไหมทอง
ฮะ
ปลอมไหมทอง
ไม่ปลอม
ใครซื้อให้
นี่ นี่
ใครซื้อให้
สมเด็จไม้พยูงด้วยนี่
อืม
สมเด็จนี่เป็นไม้พยูงนะครับ
อืม อืม
อย่าถามนะว่าทำไมต้องโชว์
ถามหน่อยทำไมต้องโชว์
ก็ อยากโชว์บ้างอ่ะ
เหรอ
ก็อยากโชว์บ้างแหละ
อืม เขาอยากโชว์บ้างเหรอ
เพราะว่า มันได้มาโดยที่เราแบบ สู้มาเอง
นะ
ทำมาเองครับใช่
นะ
มันไม่ได้มาแบบไปขอใครมาไป โกงใครมาครับอันนี้คือได้มาด้วยความตั้งใจของเราเองครับเราตั้งใจทำงานของผมเองครับ
อืม อืม อืม
ทำงานเหนื่อย
อืม
พอจะมีอะไรแบบไป ไว้เรานั่งแบบสบายๆบ้างก็ดีนะครับ
<laughs> ทำไมต้องหัวเราะ
นะ
ทำไมต้องหัวเราะ
ทำงานมาเหนื่อยทั้งทีต้องหาสิ่งดีๆให้ตัวเองบ้าง
เออ
อย่างที่นั่งโซฟาก็เอาดีๆไปนั่งไปนิ่มๆนะครับ
อืม
ตายไปเอาไปไม่ได้หรอก
ได้ ได้ดี
ได้ไหม
<laughs> โอ้ยเฝ้าไปกับตัว
นะครับโอเคครับทุกคนครับผมก็ไม่ได้ว่าอวดว่าตัวเอง อวดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับไม่ได้อวดนะครับคือ แล้วก็ถ่ายคลิปให้ดู
อยากถ่ายให้ดูความสุขของเราเออ
นั่นแหละว่าเราก็มีความสุข
แล้วเรา
ที่เงินที่เราหามาได้เราก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บอย่างเดียวเราก็อยากได้ของเราก็ซื้อ
ก็ใช้เป็นอยู่
ไม่ใช่ว่า คือไม่ใช่ว่ามีเงินเราจะซื้อได้เลยนะ มันต้องถึงเวลา มันต้องถึงเวลาจริงๆถ้าไม่ถึงเวลาจริงผมจะไม่ซื้อนะผมจะไม่ทำนะพวกเนี้ย แต่นี่คือผมถึงเวลาจริงๆแล้วคือเงินก็พอมี เงินก็ต่อเติมบ้านได้ แล้วก็มีเงินสร้างโรงจอดรถก็มี อันนี้คือ มันพร้อมแล้วครับ ไอ้ที่ยังไม่ทำก็คือว่าเงินไม่พร้อม แต่ตอนนี้คือผมอะพร้อมแล้วผมก็ทำได้นะครับ ผมไม่ได้ว่า สุรุ่ยสุร่ายแบบใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ ผมใช้เงิน แต่ละบาทแต่ละสตางค์ผมวางแผนครับ วางแผนก่อนใช้ครับไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือย ไม่ใช่ว่าเห็นเขาได้นู่นเขาได้นี่ก็อยากมีเหมือนเขาเฮ้ยเห็นเขามีรถเกี่ยวใหม่ๆแม่งโอ้อยากมีรถเกี่ยวเหมือนเขา เห็นเขามีแมคโครใหม่ โอ้อยากมีเหมือนเขา
แต่ขอถ่ายสลิปนะคะ
ตายโอเคครับ ฝากไว้ให้คิดครับสวัสดีครับ